เลือกเอาสวยๆไปแล้วกันเราจะได้สวยอ่ะ
จะได้สวย ใช่ไหมสีเหลือง
อันนี้กลางวัน อันนี้
กลางคืนทุ่มหนึ่ง
แม่ลวก
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปของมื้อวานเนาะค่ะพี่น้อง คลิปมื้อวานนั้นแม่อันดาก็พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในการทำบุญถวายสังฆทานเนาะจ้า
มีคนจำหัวมันแดง
บัดเทื่อนี้พอแต่ว่าเราทำบุญถวายสังฆทานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็สิพากันมาลอยกระทงสำหรับการลอยกระทงของเรานั้นแม่ชีที่วัดนี่ก็บอกให้เราเลือกกระทงตามสีวันเกิดของเราเลยนะจ้าน้องอันดานี่เพิ่นเกิดวันพุธเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเกิดยามมื้อเว็นหรือว่ายามมื้อคืนตอนแรกนั้นเพิ่นก็เอาสีเขียวเนาะค่ะพี่น้องแม่อันดาก็เลยบอกว่าหนูหนูเกิดยามมื้อคืนเด้อล่ะลูกเกิดประมาณทุ่มหนึ่งแม่ก็เลยบอกให้น้องอันดาเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยสิได้สีนั้นกลับมาเนาะจ้านอกจากเฮาสิพากันทำบุญลอยกระทงนำกันแล้วเฮาสิพากันไปเฮ็ดอิหยังต่อนั้นไปเบิ่งคลิปนำกันเลยค่ะพี่น้อง
เราเจอกันวันเสาร์
อาจับอะ
เอาสามตัวเลยสามทีเดียวเลยสาม
เอาให้ยายไปซื้อลอตเตอรี่
กี่ตัว
เห็นดูกุหลาบสด
สาม
สาม เอาสามตัวเลย
เห็นไม่ค่อยแน่
โอ้จับทีเดียวเลยเหรอ
อ่า
ไหนมีเลขอะไรบ้าง
กลับให้หมด
อันนี้
อันนี้อันนี้หกอันนี้เก้า
เออ นี่ไง
ใช่ หก
ใช่
เพราะว่าเขาขีดไว้ข้างล่าง
หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์
ถ่ายคลิปไว้อ่าโอเค ห้ามออกทั้งกระปุกนะ แม้ของแท้เจ้ามัง
อีกเดียวเลยอีกเอาสองตัวพออ่ะ
เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหรือเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง
ไหน
นะ
สี่ห้า
สองสี่
สี่
และตอนนี้เองหลังจากที่เราทำบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วน้องอันดาเพิ่นก็หิวข้าวเนาะค่ะอาบัวเพิ่นก็เลยถามว่าพากันหิวข้าวบ่กินข้าวบ่แม่อันดากับยายนี่ก็เลยบอกว่าบ่หิวเด้อล่ะอาเพิ่นว่าพุ่นเด้มีร้านกับข้าวอยู่ว่าซั่นมีร้านอาหารตามสั่งเพิ่นว่าน้องอันดาเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นน่ะอยากกินผัดกะเพราว่าซั่นแม่อันดาก็เลยว่าเอ้ากะซั่นก็พาเพิ่นไปกินผัดกะเพราไปอาตอนแรกตู้ข่อยนี่บ่หิวได้พี่น้องตู้ข่อยว่าสิบ่มานำซ้ำเพิ่นก็เลยว่าไปนั่งนำกันไปนั่งอยู่นำกันเพิ่นว่าจังซี่เด้พี่น้องเพิ่นล่อเฮามาแม่จ้ะบัดพอแต่ว่ามาฮอดหมู่เจ้าเบิ่งดูเพิ่นสั่งอีหยังมาแหน่กับข้าวที่อาบัวสั่งมาในมื้อนี้ก็สิมีต้มยำปลากระพงแล้วก็ปลากระพงสามรสเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นเมนูที่ว่าแม่อันดาบ่เคยกินมาก่อนเลยนะจ้า สำหรับอาหารแซ่บๆในมื้อนี้นั่นอาบัวก็เป็นคนจ่ายเนาะค่ะพี่น้อง แม่อันดาก็ขอขอบคุณอาบัวหลายๆเด้อค่ะที่ว่าสั่งอาหารแซ่บๆมาให้ครอบครัวของเฮาได้กิน นอกจากอาหารแซ่บๆแล้วนั้นอาบัวก็ยังจ่ายค่ารถค่าเดินทาง นอกจากนั้นแล้วเพิ่นก็ยังสละเวลาอันมีค่าปิดร้าน แล้วก็พาครอบครัวของเฮามาเที่ยวเนาะค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ